ตั้งแต่กลับมาหลังจากเรียนจบแล้วกลับมาอยู่ไทยได้ไงได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นไหมคะ เออกลับมาทำงานอะไรก่อน
กลับมา
ดูแล
ตอนแรกๆกลับมาดูแลอาม่า แล้วพออาม่าเสียเงี้ยจริงๆอ่ะช่วงก่อนอาม่าเสียได้ทำงานไปทำงานร้านกาแฟ
อืม อืมอืม
แล้วพออาม่าเสียก็เลยต้องเนี่ยอยู่ร้านกาแฟยาวเลย จะจะสองปีแล้ว
สองปีแล้ว แล้วได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นบ้างไหม กับที่เราไปเรียนมาและในเรื่องการงานของเรา
ส่วนใหญ่กับลูกค้าคนญี่ปุ่นนะ
ก็มีลูกค้าคนญี่ปุ่นเข้า
มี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 อยู่
อืม
เออมีอยู่ก็พูดกับเขานิดๆหน่อยๆแหละเขาก็ชอบนะอืมบางคนอ่ะ
อืม
เออเขาก็ชอบ
ตอนไปอยู่ญี่ปุ่นทำอะไรบ้างนอกจากเรียนอืม
ทำงาน
ทำงานอะไรบ้าง <laughs> อันพิเศษอ่ะเออ
<laughs> ก็ทำงานแพ็คผักตอนคืน
อืมแพ็คผัก
กับ ทำงานร้านอาหารไทย
อืม
ตรงไหนนะ แต่ข้างในเมืองอ่ะจำชื่อไม่ได้ละ
ขอนแก่น ร้านขอนแก่นคาวาราบาจิ
ใช่ไหมจำชื่อไม่ได้หรอก
ใช่ ใช่ร้านขอนแก่นพี่อังใช่ไหม
อืมใช่พยอง
อืมอืมก็คือแต่ตอนนี้ร้านขอนแก่นปิดไปแล้ว
อืม อ้าว
ใช่ปิดไปแล้วแต่พี่อังก็เปลี่ยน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 ร้านใหม่
เป็นนวดปะ
อืม นั่นแหละ
อืม
นะคะ ก็เคยทำทั้งร้านอาหารไทยทั้งแพ็คผักแพ็คผักนี่ทำยังไงอ่ะ
อืม
แบบแพ็คผักเอาไปส่งขายในซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างนี้เหรออื
ใช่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 
ม
แต่ละหน้ามันก็ไม่เหมือนกันแต่ว่ามันข้อเสียอย่างหนึ่งมันคือแบบรายได้มันไม่คงที่
อืม
เพราะว่าผักแต่ละแต่ละฤดูมันปริมาณมันไม่เท่ากันน่ะอย่างช่วงหน้าหน้าหนาวอ่ะผักมันน้อย
อืม อืม
ชั่วโมงการทำงานมันก็น้อย
อืม
คือแบบ มันได้เงินไวก็จริงนะเพราะชั่วโมงหนึ่งมันได้เท่าไหร่วะพันเยนวะ
อืม ใช่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทอืมชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบ
คือยิ่งทำงานชั่วโมงเยอะมันก็ได้ตังค์เยอะอะแต่ว่าช่วงไหนที่แบบทำแค่สองชั่วโมงก็ได้เงินแค่นั้นอะมันไม่ได้
ใช่ อืม
fix เราเลยไม่รู้ว่า แต่ละแต่ละเรากำหนด ไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายมันไม่คงที่อะรายได้มันไม่คงที่
เหมือนเราแบบ ต้องรออย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่เราไม่รู้ว่าบางทีอะแล้วพี่เป็นคน
เรา plan ไม่ได้
หัวหน้าเขาคิดว่าพี่ใจดีด้วยไงบางทีเขาก็บอกโอซัง
ก็เลยแบบ หยุดเถอะ
วันนี้หยุดไหม
อ่าให้น้องทำอะไรอย่างงี้ถ้าถ้าประมาณว่าวันนี้มีงานน้อยเราต้องเลือกว่าใครจะต้องเป็นคนหยุดเขาก็จะให้โอซังหยุดนะเพราะโอซังใจดีโอซังไม่เดือดร้อนเรื่องเงินแต่ที่ไหนได้
จ้ากลับบ้าน อ่าโอซังหยุดไหม เออเดือดร้อน แล้วก็ให้ขนมมากิน
อืม ก็ประมาณหนึ่ง โอเคแล้วร้านร้านอาหารไทยอะคะเป็นไงบ้าง
คนไทย สนุกนะแต่เหนื่อย
ได้ข้าวกินไหมได้ข้าวร้านอาหารไทยต้องได้ข้าวกินด้วยอืม
ได้ได้ได้ คุณคุณป้าที่เขาเป็นแม่ครัวเขาถามนะว่า
อืม
อยากกินอะไรแบบ วันนี้อยากกินอะไรไหมอะไรเขาทำให้นะ
อืม
แต่ว่าเราก็เกรงใจเราก็ไม่ได้บอกเขาบ่อยหรอกเอาจนเขาถามจริงอ่ะเราถึงจะบอก
อย่ามาโกหก
หืม
ลืมเมื่อก่อนนี้พี่โอ๋เคยเล่าให้ฟังว่าพี่นะไปทำงานร้านอาหารไทย
อะไรวะ
พี่เขาก็บอกว่าอยากกินอะไรบอกได้เลยนะ
กินแต่ผัดซีอิ๊ว
อืมพี่ก็เลยบอกว่าพี่อยากกินกะเพราเนื้อหรือกะเพราทะเลวะ
ไม่ผัดซีอิ๊ว
ไม่ไม่ แล้วพี่เขาผัดกะเพราไก่ให้พี่กินทุกวันเลย
เออ
บอกว่าวันไหนบอกว่า อยากกินอะไรก็บอกได้ แต่เรื่องเป็นแต่ไก่อย่างเดียวตรงนี้
เออมีแต่ไก่
ก็เราก็ไป request ของแพง แล้วตัวเองก็พูดหน้าซื่อๆเลยนะ
อยากกินผัดซีอิ๊วอ่ะ
ไม่เราก็พูดหน้าซื่อๆก็ไหนบอกว่า อยากกินอะไรก็บอกได้ทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย พี่โอ ตลกว่ะ ทุกคนคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ <laughs> มาแนะนำให้รู้จักพี่โอนะคะ คือเรียนจบแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตที่ไทยเรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าเป็นการไปหาประสบการณ์ดีๆเนาะไปค้นพบตัวเองอะไรหลายๆอย่างที่ญี่ปุ่นนะคะ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยพี่โอก็ดูแลร้านกาแฟอยู่ย่าน แถวแถวไอคอนสยามเนาะ
ไอคอนสยาม เป็นบาริสต้าเป็นทุกอย่างเลย
อืมทำทุกอย่างเพื่อเพื่อเพื่อคุณแล้วนะคะ
ใช่
แล้วก็ได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นด้วยเนาะ
ได้ได้อยู่นะ
นิดนึงก็ยังดีนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพี่พัดมีอะไรมาฝากทุกคนรอติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย 日本語大丈夫ですか <laughs> 日本語คืนเซนเซไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่คืนเรียบร้อยแล้ว
คืนเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็น
ตั้งแต่ปีแรกเลยมะ
เนาะเราเจอกันตั้งแต่หลายปีมาแล้วเอาพี่โอบปรุงเลยค่ะ
แกปรุงเหรอแกปรุงเลย
เอาเลยเอาน้ำส้มสักสอง
ปรุงไม่เป็น
กินแบบไม่ปรุง อันนี้เราก็กินกันแบบแชร์ๆกันนะคะ จะได้กินหลายๆอย่าง มาต่อร้านที่สองนะคะ กุยช่าย กุยช่ายต้นตลาดตลาดพลูนะจ๊ะ
มันร้อนนะสิ
จะหลอกให้กินร้อนๆซะหน่อย ได้ไหม ชิ้นมันใหญ่เนาะ ระวังนะ
มันร้อนน่ะ ใครลองร้อน
ยังร้อนเลยไง ได้ไหม
อ่ามันร้อน
ปะ มาแล้วเหรอ มาเลยกินเร็ว นี่คือห้าสิบบาทนะเนี้ย อันนี้เท่าไหร่นะเก้าสิบ อันนี้แอบแรงนะ เก้าสิบปะ
เป็นหมูบะกุ้งมั้ง
อืม
มันก็เลย
อ่ะเร็วปรุง ปรุงไม่เป็น จะพามาดูร้านปลาหมึกน้องกายน้องกัน น้องกายน้องก้าว <laughs> น้องกายน้องก้าว แต่เขาบอกว่าอร่อยมากนะคะ แล้วก็แซ่บมากน้ำจิ้มรอไม่นานก็เลยมาสั่งไว้ก่อน รอไม่นานนี่แหละแต่มาสั่งไว้ก่อนรอ รอนานไหมคะ รอนานไหม รอไม่นาน แบบโหดพี่โอชิมก่อนเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่าเพิ่ม
ของเก่าก็ยังไม่หมดของใหม่ เป็นไง
อืมแซ่บดีเนาะ
แซ่บก็ดูพริกนางดิ มันเผ็ดไหม หรือพริกมันหลอก
ไม่ยังไม่ได้กินข้างข้างล่างไงนี่มันกินแค่ข้างๆเองมันก็เปรี้ยวๆอยู่
กินได้ข้างบนใช่ไหม ได้ อืม
กินไม่ลง
กินเยอะ
ไม่ไหวแล้ว
ๆอ๋อร้านของหวานนะเนี่ย
มันเยอะจริงฟันเอา
ว่าจะกินไม่เยอะก็เล่นซะเยอะเลย อันนี้ร้านขนมหวานนะคะ ติ้งมานั่งอยู่หลังร้านแบบนี้เลยนะคะ โอ้มาแล้วค่ะทับทิมกรอบและ สาคูแคนตาลูป